สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปรับลูกชายนะคะ พอดีหิมะตกเมื่อคืน ว่าข้างทางมีแต่หิมะ หิมะตกเมื่อคืนนะคะ ถ้าหิมะตกมันก็สิบ่ค่อยหนาวปานใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้ามันอยู่0ดีกรีนี่0องศามันก็สิบ่ค่อยหนาวปานใด ข้างเทิงภูเขาก็มีแต่หิมะขาวๆ อันนี้ก็หิมะลงนะคะ ข้างทางก็หิมะ ข้างทาง หิมะตก ข้างทางก็มีแต่หิมะนะคะ บนภูเขา บนภูเขาก็จะมี หิมะอยู่ข้างบน หนาว เข้าลิแวร์แล้ว เข้าหน้าหนาวแล้ว แดดกำลังมา สุเล สุเรอาริเว
Encore.
<laughs> โอ้ย เห็นหิมะแล้วก็มีความสุขไหมคะ มันสวย แต่ว่ายามนั้นต้นไม้ ใบไม้มันก็สิเหี่ยลงเบิด แล้วบาดนี้ยามนั้นหิมะตกลงมามันก็สิสวยมากๆเลย แต่ว่ามันหนาว <laughs> ว้าว ท้องฟ้าสวยงามเว้ย ป๊าด ขาวจูนพูนเลยค่ะ โอ้ย กล้องแดด แดด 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 ข้างหน้า หน้ารถนี่ก็หิมะเด้อค่ะนี่ นี่กัน อันนี้ก็หิมะนะคะ หิมะ โอ้ สวยงามมากเลย สวยแต่กินไม่ได้นะคะ <laughs> ว้าว ขาวจูนพูนเลย มัน ตกแท่นหญ้าเลยพุ่น
C'est comme ce chien.
ฮะ
C'est animals. No?
เอ
No.
นี่เฮือนหลังนี่ เฮือนหลังนี้เขาจะมันก็สิมีเชฟบ่ หิมะล้วนๆเลยนะคะ อ้าว ข้างหน้าจะเป็นหมอก มาลางเทื่อก็คือจั่งเฮาอยู่ทาง มันอยู่ทางภูเขาเนาะค่ะเนาะ ขี่รถไปนี่ก็อยู่ทางภูเขา ยามหมอกลง โอ้ย สวยงามมากๆเลย ขาวจูนพูนเลย มีแต่หิมะทั้งนั้น รถตำรวจ ชองดามให้ จักมันนั่น เที่ยวอีหยังดอกตำรวจยามหน้าร้อนน่ะบ่เห็นหัว หน้าหนาวนี่มาจับแต่คนในเมืองน่ะเมืองน้อยๆเอง เมืองเล็กๆก็ยังมานั่นแฮ่งกักตัวโควิดนี่ก็ ผ่าน5 นาทีก็บ่ได้เด้100กว่ายูโร จักพันล่ะ 7-8 พันเนาะ ร้อยเท่าใด Combien ça coûte mais là pour la police private ซองทอง
De quoi?
โอ้โควิดอะ confinement อะแหม
Eh ben,
อี
if you want,
for pay อะ
if you have the paper, no
อุ้ยอุ้ย
135.
130ฮะ combien
135 euros.
อ๋อ135ยูโร ประมาณ5,000 6,000น่ะมั้ง ว้าวหิมะครับ ชอบจริงๆเลยมักคักพุ่นเห็นว่าทั้งหน้าก็มีแต่หิมะเนาะค่ะ โอ้ หมู่บ้านหิมะเลยนะเนี่ย เว้าก็เว้าเนาะค่ะเนาะแอดก็เป็นคนมักหิมะหั่นล่ะ ยามนั้นก็ ไปย่างเล่นถ่ายรูปมันสวยดีไหมคะมัน สวยแต่กินไม่ได้แต่ว่ามันสวยอีหลีเด้ อันนี้กล้องเนี่ยนี่ถ้าใส่เฮาเบิ่งด้วยสายตาเปล่าเฮาแฮ่งสิสวยนะ อันนี้แอดก็สิพาขี่ไปเรื่อยๆ เทื่อสิฮอดที่เนี่ยไปรับลูกชาย ลูกชาย ลูกชายรูปหล่อของดิฉันนี่ล่ะค่ะ <laughs> เตะเข้าโกเจ้าของปัดเลยอันใดก็เลยนางอันนี้เออ นางอันนี้อันใดก็สร้างอ้าเตะเข้าโกเจ้าของโอ้นกนกนกโอ้ยสวยบ่ค่ะโอ้ยปากดง พูนนะ งามบ่ค่ะสีขาวเต็มไปเลยนะคะ โอเค มาเริ่มกันใหม่นะครับ ก็ ดิฉันก็สิแบบประมาณว่า เขาเอิ้นหยังก็ stop ไว้จักหน่อยถ้าเกิดบอดพุ่น ว้าวสวยไหมคะสีขาว โอ้ พุ่นภูเขา
C'est vrai, une caméra là. Pourquoi il y a
ฮะ
une caméra là?
เอาเว้ย
Ouais. Je sais pas, ils ont le droit, ils ont pas le droit de mettre une caméra.
ติดคาเมล่าว่าซั่น
Ouais, c'est Toto qui m'a dit une caméra, c'est vrai qu'il y a une caméra.
เอาเว้ย
Ouais, je sais pas pourquoi.
Pourquoi?
Ben, c'est pas à Castellane, c'est pas, ils ont pas le droit de mettre une caméra comme ça là.
นี่ ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ มันสิมีหิมะตลอดทางเลย ข้างหน้าก็เป็นภูเขา ภูเขาแล้วก็หิมะตกลงมามันก็สวยนะคะเนาะ เออ สวยงามมากเลย อันนี้มันยังตกหน่อยเด้ ปกติแล้วหิมะมันสิตกหลายกว่านี้นะคะ อันนี้อยู่ แอดอยู่ภาคใต้ของฝรั่งเศส มันจะเป็นโซนภูเขาไหมคะ มีทุกฤดู มี ฝนตกก็มี หิมะตก ถ้าหน้าร้อนก็ร้อน มีแดด โอ้ย จะเป็นฝ้าแล้ววะ แดดแฮง ภาคเหนือนี่บ่มีดอกค่ะ ภาคเหนือสิ มันสิเป็นที่ราบลุ่มคือจั่งบ้านเฮาอะ คือภาคอีสานบ้านเฮา ภาคเหนือของฝรั่งเศส สิเป็นแปลนไปเลย อันนี้ภาคใต้มันสิมีแต่ภูเขา นี่ล่ะพวกนักท่องเที่ยวช่วงหน้าร้อนเขาเจ้าก็สิมักมาเที่ยวนี่ล่ะค่ะ เพราะว่ามัน โอ้ย เลวาดองนี่ก็บ่แม่น ขึ้นอันดับ ติดอันดับของโลกอยู่บ่ สวยงามอีหลีพวกเลวาดองอะ พวก แอดก็ไปเที่ยวคือกันผัว พาไป ยามนั้นก็ไปเที่ยวอิตาลี อิตาลีนี่ เออไม่เหรอ องวาอูอะ อดี อิตาลีอะไหม องวาอู เกนวิลลาช
Riva.
ครีเวอร์
Riva, Lago di Garda.
เอ อ นั่นล่ะ นั่นล่ะ จำบ่ได้ค่ะ เออ ไปพอดีก็มีหมู่อยู่หั่นอยู่ หมู่คนอิตาลีล่ะ แล้วก็ไป แถวแถวมิลานนำ ก็ไปเที่ยวค่ะ มันอยู่ใกล้เนาะ
Je vais aller nulle part maintenant.
ขับรถคราวเดียว
Plus d'hôtel, plus de restaurant, plus rien en France.
ประมาณชั่วโมง
Si on voulait aller, si on veut descendre sur la Côte d'Azur l'hiver, il n'y a rien, on ne peut pas dormir, nous aussi.
อู
On n'a pas le droit.
อู
Ben, for travel, same in one year, so one day, c'est impossible.
อืม
Ouais, 50 December is possible.
อ๋อ เออ แม่น
Mais bon, il n'y a pas d'hôtel, sleepwear. <laughs>
เออ แม่นอยู่ว้าว
Ah, il fait beau là.
คุณ เอาข้างหน้าคือเป็นอันนั้น
Non, là-bas, il n'a pas neigé presque. C'est ici.
เออ ข้างหน้าบ่มีหิมะ ว้าวว้าวว้าว ข้างหน้าไม่มีหิมะครับ เออ อันนี้ บนข้างหน้า เฮา
Il n'y a rien.
บาดนี้มันก็สิ อันนี้หนทาง แล้วก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว โอ้ย มือสั่นหน่อยนะคะ ขนาดอยู่ในรถเปิดแอร์ฮ้อนนะนี่ นี่ มันก็จะเป็นอุโมงค์เล็กๆ แป๊กแป๊กแป๊ก ปุ่น ข้างหน้าผัดเป็น ว้าว ข้างหน้ามีแดด หิมะไม่ตก
Là-bas, il n'a pas neigé.
เออ
Nous aussi.
หิมะบ่ตก
Nous aussi. Regarde, en hauteur, mais en bas, il n'a pas neigé.
Non, il n'y a rien.
โอ้ย un peu là-bas.
Un peu, mais sur la route.
ปุ่นมันตก ก็ตกอยู่จักหน่อยอยู่ โอ้ย เดี๋ยวคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ รับฟังแอดฝอยจักหน่อย แอดเป็นคนอารมณ์ดีนะคะเด้อ อย่าซ่า อย่าซ่าคำเว้าแอดเด้อค่ะ คันลางเทื่อก็เตะเข้าโกบ่ <laughs> เตะเข้าโกเจ้าของ <laughs> คนอารมณ์ดีเนาะค่ะเนาะ เออ จักสิว่าจั่งใด <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ